กับข้าวกับน้ำของเฮาในมื้อนี้ก็คือเป็นปลาทอดเด้อค่ะเด้อนะคะ เป็นปลาขาวที่ยายเอามาให้ตั้งแต่มื้อวานยามมื้อแลงเป็นปลาขาวนาหรือว่าปลาขาวธรรมชาติที่น้องเพิ่นไปใส่มอง หรือว่าใส่ตาข่ายมาได้ค่ะพี่น้องเพิ่นก็แบ่งมาให้กินเช้านี้ก็จะทอดนะคะพี่น้องนะคะยายเพิ่นว่าเพิ่นเอือบเกลือไว้เรียบร้อยแล้วแม่น้องมะนาวก็เอามาจากช่องฟรีซเลย เป็นแข็งๆนะคะพี่น้องเพราะว่ามันติดน้ำแข็งมานำนะคะพี่น้องตอนทอดก็จะทรงยากแน่แต่ว่ามันก็บ่ยากปานใดดอกค่ะพี่น้องพี่น้องได้หยังเนาะกินข้าวเช้านะคะพี่น้องคันแม่นว่าบ่มีแนวกินนะคะ มากินปลาทอดปลาขาวปลานาปลาธรรมชาติที่ทอดสดๆใหม่ๆเลยค่ะพี่น้องนะคะแซ่บดีขนาดค่ะพี่น้องนะคะ เป็นปลาที่หามาเองจากห้วยหนองคลองบึงเนาะค่ะเนาะแม่น้องมะนาวก็จะทอดให้มันกรอบๆแน่จักหน่อยค่ะพี่น้องนะคะ สีสันน่ากินน่ากินค่ะพี่น้องเช้านี้ก็จะกินกับตำบักหุ่งเฮิมเด้อค่ะเด้อเป็นบักหุ่งที่เก็บมาจากบ้านยาวังไปสวนยางค่ะพี่น้องแวะกลับมาก็เลยเก็บมาไว้ตำนะคะก็แช่ตู้เย็นไว้มามาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันค่ะพี่น้องข้าวเช้าของเฮาในมื้อนี้นะคะตำบักหุ่งบางคนอาจจะคิดว่าแม่น้องมะนาวเจ้าคือพาอันลูกพาเต้ากินตำบักหุ่งแต่เช้านั่นนะตำบักหุ่งยามใดมันก็แซ่บเบิดนั่นล่ะพี่น้องส่วนกับข้าวของเด็กๆก็คือเป็นไก่ป๊อบค่ะพี่น้องนะคะแม่น้องมะนาวทอดปลาเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินไก่ป๊อบนะคะก็ซื้อมาผู้ละไม้ช่วงนี้อาจจะยากเวียกยากงานนะคะพี่น้องนะคะถอนมันแล้วก็ต้องมาตัดต้นมันนะคะมาปลูกมาหยังนะคะหลายอย่างนะคะพี่น้องนะคะช่วงนี้ก็ฝนเริ่มมาแล้วเนาะนะคะใกล้จะฮอดฤดูกาลหว่านข้าวแล้วนะคะก็ต้องไปเตรียมนั่นเตรียมนี่ค่ะพี่น้องนะคะทอดปลากินกับตำบักหุ่งนี่เป็นกับข้าวเช้าเด้อค่ะเด้อส่วนรูปตำบักทั่วกับปิ้งไก่นี่เป็นกับข้าวแลงเด้อค่ะเด้อพี่น้องนะคะกินข้าวเช้าบ่ทันได้อิ่มนะคะมาฮอดข้าวแลงแล้วนะคะแม่น้องมะนาวคลิปเจ้าก็มีแต่แนวกินแท้นี่ล่ะค่ะพี่น้องแนวมันสิอ้วนสิพีไปหนาอย่าเว้าเรื่องน้ำหนักเด้อค่ะเด้อพี่น้องนะคะทุกมื้อนี้ขึ้นปานจรวดขึ้นคักกว่าบุญบั้งไฟบ้านเฮาอีกอีมากี้มันก็ฮ้อนค่ะพี่น้องนะคะนอนอยู่ข้างนอกมันก็เป็นฮ้อนๆนะคะใครแน่แต่เขามาในเฮือนนะคะนอนในกระเบื้องมันก็เป็นทรงเย็นๆเนาะค่ะเนาะนะคะก็มานั่งเฝ้าเจ้าของเจ้าของนั่งเบิ่งนั่งเปิดพัดลมในบ้านก็มานอนเฝ้าข้างๆค่ะพี่น้องนะคะกับข้าวแลงของเฮาในมื้อนี้ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องตำบักถั่วแซ่บแซ่บโอ้ยแม่น้องมะนาวพากไปเสียงมันก็หายค่ะพี่น้องนะคะหายใจหายคอบ่ทันเลยนะคะพี่น้องอาจจะสงสัยว่าพ่อเพิ่นไปไสเนาะพ่อน้องมะนาวไล่หนีไปสวนยางแล้วค่ะพี่น้องนะคะอยู่ซื่อๆบ่เป็นเด้อนะคะคันแม่นว่าบ่กรีดยางนี่ก็จะบ่มีแนวกินเด้อค่ะเด้อนะคะพี่น้องนะคะลูกเริ่มเปิดเทอมแล้วสิ่งแรกที่ต้องหาก็คือเงินนะคะพี่น้องนะคะเงินอีหลีอีหลอค่ะพี่น้องนะคะเฮ็ดจังใดจังสิบ่ต้องใช้เงินเนาะค่ะเนาะพี่น้องมันเป็นไปบ่ได้เลยพี่น้องเห็นน้องแตงโมตาเหลือกใส่บ่คะพี่น้องนะคะบางบางเทื่อแม่น้องมะนาวถ่ายคลิปก็อยากได้คลิปที่แบบว่าเฮาเว้าแบบสดๆค่ะพี่น้องนะคะเด็กๆเพิ่นมักเบิ่งโทรศัพท์ค่ะพี่น้องนะคะมันก็จะมีเสียงในโทรศัพท์เข้ามานะคะมันก็เลยมันเว้าบ่ถูกค่ะพี่น้องนะคะบางเทื่อเฮาก็อยากได้คลิปสดๆนะคะมาเอ่อฝากพี่ต่อน้องเนาะนะคะบางเทื่อลูกเพิ่นก็เล่นเกมเล่นหยังเบิ่งโทรศัพท์ค่ะพี่น้องนะเบิ่งดีค่ะค่ะพี่น้องตำบักทั่วของเฮาในมื้อนี้ก็แซ่บๆค่ะพี่น้องนะคะเป็นข้าวแลงเนาะนะคะตัดภาพมายามเช้าค่ะพี่น้องนะคะเป็นมื้อใหม่แล้วเด้อ นะคะมื้อนี้ก็มีงานแต่งก็จะมีการ์ดงานแต่งมาเชิญค่ะพี่น้องเช้านี้ก็เลยได้แวะมากินลาบกินก้อยค่ะพี่น้องงานแต่งบ้านๆหรือว่าชนบทบ้านเฮาก็แบบว่าจัดง่ายๆค่ะพี่น้องนะคะเชิญการ์ดไปนะคะแขกไปไทยมาก็ก็จะมีกับข้าวห่อให้ค่ะพี่น้องนะคะหรือว่าก็จะมีกับข้าวให้กินนำบางหมู่บ้านนะคะพี่น้องมาซอยงานแต่งนี่เพิ่นก็จะห่อข้าวห่อน้ำให้ซื่อๆไปกินที่บ้านแต่ว่าบ้านแม่น้องมะนาวนะคะนอกนอกจากที่เพิ่นจะห่อกับข้าวให้เฮาไปแล้วนะคะเพิ่นก็จะแต่งพาข้าวมาให้เฮากินนำเลี้ยวมาเบิ่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพิ่นแป๊บนึงค่ะพี่น้องนะคะแต่งออกมาแล้วก็เป็นผู้หล่อผู้งามนะคะเพิ่นก็งามก็หล่อทั้งสองคนค่ะพี่น้องก็ยินดีกับเพิ่นนำเด้อค่ะเด้อนะคะมีความสุขหลายๆเห็นกะเจ้าแต่งงานแบบนี้ก็คิดอยากแต่งอีกรอบค่ะพี่น้องนะคะผู้ใดน้อสิมาแต่งข่อยนะคะลำพังผู้ที่อยู่ในป่ายางนะคะมิดซีรีค่ะพี่น้องบ่เฮ็ดหยังจักอย่างนะคะพี่น้องบ่มีความโรแมนติกอีหยังเลยพี่น้องนะคะคิดพ้อตอนสมัยที่เจ้าของแต่งนะคะแต่งหน้าเข้มกะติเจ้าสาวว่าซั่นเด้เจ้าบ่าวผัวข่อยนี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะบ่ได้ว่าผู้ใดเด้อนะคะคันแม่นว่าอันแต่งบ่งามก็ว่างามไปเป็นหยังจักสิว่าหยังแนวนั้นแนวนี้ตินั่นตินี่เข้มไปจืดไปโอ้ยจะแม่นแล้วคักคิดฮอดเจ้าของซั่นดอกว่าพี่น้องพูดแล้วเอาผัวมาประจานแล้วหนึ่ง <laughs> พอกลับมาจากงานแต่งค่ะพี่น้องนะคะยายมีธุระจะเข้าเมืองนะคะทางผ่านนาเจ้าของพอดีนะคะน้องก็มาไถนานะคะพี่น้องเพราะว่าฝนก็เริ่มตกแล้วนะคะจะไถนาตากดินไว้นะคะเดี๋ยวจักหน่อยก็จะได้หว่านข้าวแล้วก็เลยได้แวะเอากับข้าวเช้ามาส่งเพิ่นค่ะพี่น้องนะเพราะว่าเพิ่นมาไถแต่เช้าเบิ่งแดดค่ะพี่น้องแดดแดดแดดป๊าดเอากันแดดอีห่อหยังน้อจะกันจะกันแดดได้ถ้ามากก็มาเฮ็ดงานเบิดมือเหงื่อแตกสะเซ็ดออกเบิดคือเก่าค่ะพี่น้องพอไปถึงตลาดขากลับค่ะพี่น้องนะคะยายอยากได้ซุ้มไก่ค่ะพี่น้องเห็นบ่พ่อค้าเพิ่นก็อยากขายเนาะนะคะเพิ่นก็มัดให้แบบนี้เลยค่ะพี่น้องนะคะนี่นะคะสะพายหลังแบบนี้เลยนะคะเลาะไปนำทางค่ะพี่น้องนะคะไกลเติบอยู่เด้อพี่น้องจังฮอดบ้านนะคะเพิ่นอยากได้นะคะจังไดก็มาฮอดจังไดก็ได้คือเก่าค่ะพี่น้องนะคะมาฮอดบ้านนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะก็ให้น้องแตงโมซอยจับนะคะพี่น้องดึงเสือกดึงหยังออกนะคะซุ้มไก่เพิ่นนะคะงามๆค่ะพี่น้องนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะเพิ่นอยากได้นะคะมันบ่มีนะคะบ่มีหยังคุบไก่คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะพี่น้องนะคะวิถีชีวิตแบบบ้านๆเฮานะคะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ลาไปแล้วขอพี่น้องโชคดีมีความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสวัสดีค่ะ